สวัสดีจ้า วันนี้เรามาที่โรบินสันศรีสมานนะครับ เพราะว่ามีงานเทศกาลทุเรียน เดินตามทางเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีทุเรียนด้านนี้จะเป็นทุเรียนปอกนะครับ จะมีโควต้าให้นะครับ ทุเรียนลูกละ 50 บาท แต่ว่ามีจำกัดจำนวน เรามาไม่ทันเราก็มาซื้อเอาก็ได้นะครับ กองนี้โลละ 119 บาท
119
ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าใหญ่เกินไป เราก็ขยับมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้โลละ 99 บาท ทุเรียนชุดนี้ก็จะเป็นทุเรียนของจันทบุรีนะครับ ด้านนี้ก็ 99 บาทเหมือนกัน เป็นลูกใหญ่ 99 บาท ส่วน
99
คนที่ไม่อยากจะแกะเองนะครับ มาด้านนี้ก็จะมีทุเรียนแบบปอกไว้ให้แล้วใส่แพ็คเรียบร้อย
อืม
แพ็คละ 200 บาท ชอบทรงไหนอ้วนผอม เลือกได้เองเลยนะครับ แพ็คละ 200 เราก็ไปเลือกของเราดีกว่านะครับ ตะกร้านี้ก็คือ สุกพร้อมทาน เราก็เลือกได้เลยนะครับ เราจัดมา 3 ลูก 2 โลกว่าๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาเย็นๆแล้ว คนยังแน่นอยู่เลยนะครับ ทานทุเรียนกันให้อร่อยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย